กราบสวัสดีนะฮะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับอยู่วันนี้นะฮะเรามาพบกับเกม Minecraft กันนะฮะ <laughs> โอเคเจ้าเหมียวอยู่ด้านหลังเลยนะแหมเป็นรูปที่น่ารักจริงๆนะฮะ <laughs> โอเคครับผมมาดูครับว่าวันนี้นะฮะเราจะทำอะไรนะผมเออผมรู้สึกว่าวันนี้นะครับผมอยากจะปรับแต่งบ้านสักนิดนึงเนาะก็คงจะเป็นในส่วนของบันไดเนาะผมรู้สึกว่าการเดินขึ้นเดินลงนี่มันช่างจะลำบากเนาะเอาละเดี๋ยวเรามาหาของกันเลยดีกว่านะครับสิ่งที่เราต้องการนะครับผมอาจจะต้องทำบันไดขึ้นไปบนนี้ด้วยวะ ใช่ไหมเพราะรู้สึกว่ามันอัดแน่นไปซะเหลือเกินนะครับอืมเดี๋ยวขอดูหน่อยทีว่าเรายังมีไม้ไหม ไม่มีไม้นะครับ เอ่อจะพอมีบันไดเนาะเศษบันได โอเคมีไม้อยู่แค่นี้นะที่เราเก็บมาเดี๋ยวผมต้องไปที่ตรงนั้นก่อนนะ ที่ผมเอาของไปโยนทิ้งเอาไว้อะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในในเมื่อเราจะไปนะผมเราก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราก็ทำเจ้านี่เลยนี่โอเคได้มาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการเดินทางไปทางนี้ผมรู้สึกว่าผมเลาะตรงนี้ดีไหม เออเนี่ยเลาะแม่งตรงนี้แหละ <laughs> เฮ้ยใช้ที่ขุดธรรมดาอย่าใช้ที่ขุดเพชร โอเคเนี่ย เราจะทำบันไดตรงนี้ไปเลยนะครับ อืมในเมื่อ มันเป็นทางแบบว่าที่อยากจะเจาะนะฮะ ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอืมเจาะอัดแน่น อัดแน่น โอเค ใช้ไอ้นี่ดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> ที่ขุดมันจะพังหมดแล้วเนี่ย โอเคแบบนี้ดีกว่านะ ง่ายด้วย อ่าจะถึงแล้วนะผม ชั้นบน โอเคแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะผมว่า โอเค เราจะต้องวางก่อนเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยผมต้องวางบันไดเนาะ แบบนี้ดีไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้ว่ะ มันต้องวางให้ต่ำไปหนึ่งขั้นนะ ที่จักดูอะนะผม ได้ไหมอ่ามันจะ ไม่ได้ว่ะ ผมต้องขุดอีกเหรอ ถามจริง ถามจริง เหมือนเราต้องขุดอีกอะเพื่อนๆไม่เอาแล้วไม่อยากขุดงั้นก็แบบนี้ไปเลยละกันนะครับเอ้ยอย่างนี้ไม่ใช่ <laughs> ใครเขาบ้าทำอย่างนี้ อยากจะทำทางเดินแบบนี้แล้วก็เดินขึ้นแบบนี้มันมันไม่ได้อ่ะ มันไม่สวยอ่ะอ๋อโอเคไม่เป็นไรครับผมงั้นก็แบบเอ้ยแบบนี้ไม่เอาคนบ้าอะไรจะทำอะไรแบบนี้ นี่ทำแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะเดินขึ้นแบบอย่างนี้ไปเลย เพื่อเป็นการแบบ มันไงหัวติด โอเครู้สึกว่าต้องทุบหลายหลายชั้นเลยเนี่ย เพราะเดินหัวติดตั้งเหลือเกินนี่ไงติดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวพวกธรรมชาติพวกดินอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องมาเคลียร์พื้นที่อีกทีหลังนะเอ้าเฮ้ย creeper มันอยู่ข้างบนได้ไงอะ What มันเดินขึ้นข้างบนแสดงว่ามันเดินตามผมมันแน่เลย <laughs> ฉันรอแกอยู่ฉันรอแกมาหา ไม่ creeper นายจะอยู่ตรงนั้นไม่ได้ นายจะอยู่ตรงนั้นไม่ได้นะเพื่อนมันเป็นที่ของเรา นายไม่เกี่ยวข้อง เฮ้ยดูมันดิโอเคก็เนียนอยู่นะแต่ว่าก็คงจะต้อง ตามแบบนั้นนะไม่เป็นไรนะผมโอเคมันก็ยังพอได้อยู่นะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาแก้นะฮะแบงเอ้ยไปไกลๆเลย ผมอยากจะแก้ตรงนี้นะฮะเพราะรู้สึกว่าบางทีผมชอบเดินเลยลงไปลงน้ำนะฮะ เราต้องแก้ตรงนี้เนาะปิดบ้านแป๊บ แล้วก็อย่าเข้าทางนี้เดินขึ้นปุ๊บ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 ง่ายเลย ขึ้นมาปุ๊บเจอ skeleton จุกได้เว้ยเอาดิเอาดิ อืมอืมไฟไหม้ไปเด้ ฮัลโหล creeper นายอยู่ที่ไหนเมื่อกี้เห็นฉันเห็นนายนะ นายอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่หรือ หรือว่านายมันจะมาสับหลอกเรา ไม่ไม่น่าใช่นะน่าจะหายไปละผมว่า เดี๋ยวเรามาเก็บของก่อนนะฮะของที่มีอยู่เนาะ ตรงนี้เอาไปให้หมดเลยนะครับขนไป นะครับให้เกลี้ยงส่วนตรงนี้ไว้นี่แหละนะผมเราคงเก็บไว้พักของอะไรเงี้ยเผื่อได้ลงไปข้างล่างอีกเนาะ เอาละเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะผมแล้วก็ตัดไม้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะฮะ ก็เป็นอันการเสร็จสิ้นนะครับ ค่อยๆไปนะอย่าสะดุดหล่มตกอีกนะฮะ เราจะหาทำเลตัดต้นไม้เอาแบบดีๆหน่อยแล้วกันนะ อืมต้นแถวๆนี้แล้วกันนะครับ ต้องระวังพวก creeper ด้วยนะบางทีมันวันดีคืนดีมันก็ชวบเข้ามาเลยนะครับ เราจะทำสะพานนะผมผมคิดได้ละผมจะทำสะพานข้ามไปนะ เราไม่มีสะพานเนาะ อันนี้ถึงไหมถึงไหม จึ๊บโอเคได้อยู่ เจ้าหมูหวัดดี เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนนะเอาต้นไม้นี่มาเพื่อที่จะทำการปลูกนะผม สวัสดีเจ้าหมูเรายังไม่ได้กินเนื้อนายเลยนะเนี่ย พวกสัตว์นี่เรายังไม่ได้กินเนื้อของมันเลยนะครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะไปขโมย <laughs> ของชาวบ้านชาวช่องเข้ามาแต่ว่า เราจะทำแปลงผักในครั้งหน้านะครับตอนนี้ ยังไม่อยากทำนะครับ โอเค เราได้ไม้มาประมาณหนึ่งละแต่ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเราจะสามารถแตกได้เท่าไหร่ อืมรู้สึกว่ายังน้อยอยู่นะมันอาจจะยังไม่พอเพื่อนๆเราต้องหาเพิ่ม แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องหาซีดด้วยนะครับ ซีดมันอยู่ตรงไหนเนี่ยหรือว่าตรงนี้ไม่มีซีด ไม่นะโอเคมีมีมีเนี่ยโอเคปลูกเลยครับผม ปลูกทับที่เดิมมันจะได้ขึ้นสวยๆนะฮะ บอกเลยว่าเราใช้แค่ไม้แดงนะครับเพราะว่าแถวนี้มันมีแค่นี้แหละ <laughs> ต้นไม้มันเหลือน้อยแล้ว แถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับเรายังไม่เดินสำรวจทะเลทรายเลยเนาะ มี แกะแพะอะไรเงี้ยนะผมแล้วก็มีม้านะครับ ถือว่าใช้ได้โอเคมาปลูกสีก่อนแล้วกัน ปลูกป่านะครับ <laughs> ป่าจะได้มีชีวิตรอดต่อไปนะครับเราจะได้แบบ ตัดไม้นะผมก็ยังรักษาป่าเอาไว้นะครับนี่เลยเยี่ยมเลย โอ้สีพึบเลยเว้ยตรงนี้อ่า ดีเลยเราก็ปลูกป่าไปด้วยแล้วกันนะครับปั๊บ ห่างสักหน่อยปึ๊บโอเคตรงนี้อีกปั๊บ ตรงนี้อีกปึ๊บเยี่ยมเลย ดอกไม้สีเหลืองก็สวยดีนี่ขอแล้วกันนะทั้งสองดอกนะครับ เราจะเอาไปปลูกนะครับ อืมบ้านเราอยู่ตรงนั้นนะ บรรยากาศตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอ้ผมเปิดสกายก้อนเมฆทั้งบนด้วยเหรอเนี่ยขออืมเปิดไว้ก็ได้นะฮะมันก็สวยดีนะครับ ท้องฟ้าโล่งๆมันก็โล่งไปเนาะแบบนี้ก็สวยแหละนะฮะปลูกไว้ตามแบบนี้เลยนะผมเล็กๆน้อยๆนะผมสวยๆไป โอเคเข้าบ้านกันดีกว่านะครับ ปิดประตูด้วยนะอย่าเจออะไรเข้ามาเข้าตามหลังเรามาจบเลยนะ พวกนี้มันทำตัวแปลกๆอยู่ด้วย monster เนี่ยชอบเดินเข้ามาแวบข้างหลังนะฮะ เอาละเก็บไปให้หมดนะครับของที่เราเก็บจากกล่องนู้นมานะฮะ ตอนนี้เรามีไม้แล้วแตกอะตอมเลยแล้วก็ทำการ อืมเดี๋ยวขอขอขอดูหน่อยผมต้องการ slab นะ ลองดู slab หน่อยดิ แบบนี้แล้วกันนะ โอเค โหได้เยอะเกินว่ะผมว่าทำมาเยอะจัดเลย slab ผมจะทำทำแบบว่า อืมตรงนี้นะ อืมแบบนี้นะ โอเคขุดดินก่อน แล้วก็ทำ slab ไป เราจะใช้เป็นบล็อก slab นะครับเพื่อนๆอาจจะได้ทางทางเดินเข้าสักประมาณสองช่องก็พอแล้วนะผมว่า ตอนนี้บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะครับ อืม ทีนี้แล้วก็ ความอันตรายกำลังรอท่านอยู่เร็วๆนี้นะครับ อือ ต้องระวังให้ดีเลยนะฮะ ชึบ วางชึบอืม วันนี้ไม่มีอะไรมากนะก็แค่ตกแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องแปลงผักเนี่ยคงจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เราคงจะต้องปลูกผัก สักหน่อยแล้วนะผมของกินเหลือแค่นิดเดียวเองนะที่เราไปโดมาเนี่ย <laughs> ไปโดเขามาอยู่ได้ตั้งเท่าไหร่นะสี่ part ได้แล้วมั้งนะ เป็นอะไรที่แจ่มเลยนะผมตามอาจจะอยู่ได้มากกว่านั้นอีกนะฮะ โอเค ไม้เราที่ทำมาก็ดีนะที่ทำมาเยอะนะครับอาจจะได้ใช้งานตรงอื่นอีกนะฮะ ตอนนี้มืดแล้วนะครับก็ผมว่าเราก็ปักไฟไว้แถวๆตรง ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็น เป็นอาณาเขตแบบไอ้นี่ไปก่อนตอนนี้คือแบบต้องพักก่อนแล้วต้องนอน นะฮะอ่า สวัสดียามเช้าสวัสดีเจ้าแมวสวัสดีนะ มีทักทายตอนเช้าด้วย เรามาทำงานกันต่อดีกว่านะครับอืม เราก็ใช้วิธีการต่อไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องทำเอ่อเขาเรียกว่านะทำบันไดด้วยไอ้ไม่ใช่ทำรั้วรั้วไม่ใช่บันไดจะทำทำหาอะไรบันได <laughs> ทำรั้วดิเจ๊ โอเคสวยงามมาก ชิบเรียบร้อยที่เหลือก็เก็บไปเนาะ เฮ้ย อ่าเยี่ยมเลย โต๊ะคราฟอยู่ใสอยู่นี่นะ เราเราต้องใช้โต๊ะคราฟนะครับ เราต้องใช้โต๊ะพูดเพราะนะฮะ โต๊ะอะไรอะโต๊ะคราฟนี่ไง <laughs> มุกมุกห้าบาทสิบบาทก็เล่นได้ โอเคครับเราต้องเอามาย่อยแบบเอามาทำแบบนี้นะฮะ อืมต้องเอามาใช้เพิ่มว่ะ แปดโอเค แบบนี้ก็ได้เยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็ต่อไปเลยแบบนี้นะ ไม่มีลูกเล่นอะไรนะผม <laughs> แบบนี้แหละนะครับ ไม่มีแบบว่าลูกเล่นซ่อนอะไรเลยนะผมแบบแบบนี้แหละดีแล้วนะฮะแล้วก็ต้องทำเพิ่มอีกนะครับสติ๊กเนี่ยไม่พอนะ รู้สึกว่าไม่พอเลยเลยนะผมของนี่ต้องใช้เยอะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ไม่อยากคิดไม่อยากจะคิด ใช้เยอะมากนะครับโอเคเท่านี้แหละ โอเค ขาดอีกหนึ่ง โอ้โหยังขาดอีกหนึ่งกันเนี่ย ไม้ที่เราทำมาเหลือน้อยเลยอะ โอเคครับเหลืออันหนึ่งเนี่ยงั้นก็ต่อแถวนี้เลยแล้วกันนะ อะไรวะ เอาเฮ้ยอย่าก็ตายอย่าก็ตายหรอกเออเราช่วยนายไม่ทัน แต่เราได้หมึกนายมาขอบคุณมาก <laughs> อย่างน้อยเราก็ได้หมึกของนายมา โอเคครับเราก็มาวางไฟกันเลยเนาะ เรามีไฟอยู่แล้วนะครับไม่รู้ว่ามัน มันเป็นไฟวิญญาณโซแต่ผมไม่รู้ว่ามัน มันจะใช้งานยังไงเนี่ย ไหนวะ นี่นะผมแล้วก็ ท็อตที่เป็นไฟนะครับ อืม แล้วก็เจ้านี่นะฮะ ผมเก็บอะไรมาอีกไหมไม่น่าจะมีเลยนะน่าจะมีแค่นี้แหละนะครับ อ๋อนี่ไง ผมอยากรู้มันปลูกที่นี่ขึ้นไหมผมอยากรู้นะผมอยากรู้ เดี๋ยวขอเก็บอ่าเจ้านี่ไปก่อน เดี๋ยวผมอยากรู้เหมือนกันนะฮะอยากรู้อยากรู้ เดี๋ยวลองปลูกในบ้านดิ แล้วก็วางเจ้านี่ลงไป ไม่ปลูกได้เว้ยเฮ้ย <laughs> ปลูกได้ว่ะเพื่อนๆ เอามาปลูกแถวนี้ได้ด้วยนะ โอเคเก็บมาแล้วกันนะ ไอ้เก็บไม่ได้ดิเราจะมาทำของใช่ไหม โอเคต้องใช้เจ้าเจ้าอะไรนี่ใช่ไหมแล้วก็นี่วาง แล้วก็ต้องมีท็อตใช่ไหม อย่างนี้ถูกไหม อย่างนี้ อย่างนี้เอ้า ฮัลโหล จะเอาแบบไหนกันดิ เดี๋ยวผมก็ดูดูตัวอย่างก่อนผมจำไม่ได้ว่ะนี่นี่อ๋อเนี่ย ต้องไม่ใช่ท็อตนะฮะแม่งเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ stick ต้องใช้ถ่านปัดโถ เอาถ่านมา เอา stick เก็บไป นี่ครับผม วางเลย นี่ ปึ๊บแล้วก็ถ่าน อย่างนี้ไม่ได้เหรอ เอ้ยมัน stick ป่ะไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ แม็ก stick โอ้ยอะไรของผมวะเนี่ย โอเค หลอนอะไรเนี่ย ผมเนี่ยหลอนอะไร เออ จบแม่งเอ้ย งงเลย เอาละมาครับผมสิบสี่อันนะผมคิดว่าอาจจะจะมีอะไรนะครับ นี่นะผมแล้วก็วางไว้บนหัวนี่เลย เผื่อจะเอ้า เผื่อจะมีอะไรลอยมา มาเก็บนะฮะมาแบบว่าเข้าไปอยู่ในนี้นะ ไม่รู้นะว่ามันในความคิดผมมันจะใช่ไหม แล้วก็วางชิปเจ้านี่ไปชิป ชิป ชิป เรียกวิญญาณโซ ชิป ชิป ชิปเออ <laughs> โคตรเท่นะครับดูหลอนๆแปลกๆมันดูหลอนแปลกๆนะ เออมันดูหลอนแปลกๆรู้สึกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมว่า มันไม่ค่อยสวยอะ หรือเพราะว่ามันเด่นเกินไปนะผมว่ามันเลยไม่สวยนะ ผมว่าท็อตธรรมดานี่แหละดีสุดแล้วผมว่า โอเคเนี่ย ท็อตธรรมดานี่แหละดีสุดแล้วนะผมผมว่านะ ไอ้ท็อตพันดีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เออท็อตธรรมดาเนี่ยแหละดีสุดแล้วนะผม ในสายตาที่ผมดูนะ อ่าแบบนี้ได้ไหม แบบนี้นะได้ปะอย่างนี้ดีกว่าเออ เอาให้ถูกต้อง เออนี่แหละสวยนะครับ เยี่ยมเลย กินข้าวแป๊บเนี่ย เหลือน้อยแล้วเนี่ยของกินเนี่ย ต้องปรับปรุงตรงนี้ด้วยว่ะเพื่อนๆมันมัน มันมีทางที่ว่าเราต้องปรับปรุงนะตรงนี้ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันรู้สึกอึดอัด นะครับณจุดๆนี้ เรามีดินอยู่ก้อนหนึ่ง ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เนี่ยแปะไว้แถวนี้นะ <laughs> ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า พอเรามาจุดตรงนี้นะฮะ มันรู้สึกว่าเรากำลังเดินตกน้ำนะครับ ก็เอาเป็นว่าเราต้องทำสติ๊ก เนี่ยท็อปโดดตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆต้องปรับปรุงใหม่ ไม้ไม่พอเราต้องไปตัดอีกแล้วนะครับท่าน อืม เราต้องตัดตรงนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาปลูกป่าทีหลังนะขอก่อนแล้วกันนะครับ ขอหน่อยนะ โอ้พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับท่าน อือ มืดแล้วเพื่อนๆทำไงดี เราต้องเอาชีวิตรอดตรงนี้นะฮะแป๊บนึงนะผมรอซีดก่อนเนี่ยซีดมันไม่ยอมตกเลย ผมจะมาปลูกต้นไม้ ฮัลโหลซีดฮัลโหลซีด ไม่ทันแล้วเนี่ยผมบอกเลยโอ้ยโอเคไม่เป็นไร ผมว่าผมรีบลงไปนอนก่อนดีกว่า ไม่งั้นแย่แน่แย่แน่เรา เราจะแย่ ไปละ ปิดประตูเฮ้ยประตูเปิดตลอดเลยวะเนี่ยนอนแป๊บ เฮ้ยตื่นเช้ามาที่เดิมไอ้นั่นก็ยังอยู่ <laughs> มันไม่ตายเลยเนี่ยซอมบี้ทะเลทรายเนี่ยทำไมมันตายยากจังวะเนี่ย นี่มันเป็นซอมบี้ที่ตายยากจริงเนี่ย อืมตรงนี้ไม่ค่อยสวยนะผมว่าเดี๋ยวผมต้องทำการ อะไรวะอ้าว ฮัลโหลเฮ้ย นี่อ่ะสมน้ำหน้า อีมันจะมาตบผมผมรู้สึกว่าผมต้องเอาอะไรทักอย่างนะผมมันผมจำได้มันมีคอร์สนี่ใช่ไหม ไอ้โบนโบนผมรู้สึกว่าบนบล็อกเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาอันนี้ได้นะ เดี๋ยวนะ โอเคเอามาแตกอะตอม แบบนี้นะแล้วคงจะเอามาแบบอันนี้ได้ ได้ไหม นี่อ๋อเนี่ยอย่างนี้ได้อยู่ เอามาต่อพวกหญ้าพวกนี้ดอกไม้ก็จะขึ้น เออทีนี้ก็เป็นป่าแล้วนะฮะ เออว่ะสวยงามเลย แต่รู้สึกรกๆนะตรงนี้ <laughs> หน้าบ้านรู้สึกรก รกไว้ตรงนี้รกเกิน โอเค เสียดายตรงนี้มันทำไม่ได้อ่ะมันต้อง มันต้องมีน้ำหรืออะไรสักอย่างอ่ะเนาะ อุ้ยอย่าท็อปโดดอย่างนี้ อีกแล้วเหรอ อึ๊บ ไม่ได้เว้ยอ่ะอย่างนี้ก็ได้วะ ตรงนี้ไม่มีบล็อกดินเลยผมว่าถ้าเอาบล็อกดินปูนี่จะเป็นไงวะเนี่ยอย่างเงี้ย ชึบชึบชึบประดับหน้าบ้านอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ไม่ได้เนาะต้องรอให้มันขึ้นก่อนนะครับให้หญ้ามันขึ้นก่อน หญ้าด้านบนนะฮะอ่าเราต้องใช้ ไอ้นี่นะผมอ่าเดี๋ยวนะ ต้องใช้ โอ้โหใช้ของเยอะเนี่ย อ๋อเป็นไวท์เดย์ได้ด้วยโอเคครับเดี๋ยวเอามาย่อยก่อนนะฮะแล้วก็ ทำเป็นสติ๊กเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ เอามาวางไว้แบบนี้ แยกมา แบบนี้แล้วกัน โอเคแล้วก็สติ๊กวางแบบนี้ปึ๊บ ได้มาสิบสี่อัน จะพอไหมเนี่ย น่าจะพอเอ้ยยากขึ้นแล้วนะครับเยี่ยมเลย โตไวๆสิ แบบนี้การเราตกได้หมดวะเนี่ย แบบว่าการเรากระโดดลงไปแบบพลาดอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะได้นะเล็กๆน้อยๆลองดูดิ เอ้ยได้อยู่อย่างเงี้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคไหนวะ เดินมาปุ๊บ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  อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออเอออย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าแจ่มอยู่นะ ถือว่า <laughs> ยังพอช่วย save ได้แล้วเราก็คงจะไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะครับผม เดี๋ยวก็ต้องปักท็อตเนาะ ระหว่างทางขึ้นแบบนี้นะฮะ ก็ต้องมีท็อตสักอันหนึ่ง อ่าแบบนี้เนาะ นี่คือทางเดินโง่ๆนะครับที่ผมได้สร้างขึ้นมา <laughs> ทางเดินเข้าแบบโง่ๆ โอเคเดี๋ยวเราลองทำน้ำตกไหมเพื่อนๆ เรามีถังนะเดี๋ยวเราต้องการถังอีกอีกอันหนึ่งอะ เราต้องการถังอีกใบหนึ่งเพื่อที่จะทำการตักน้ำนะ ไอรอนยังมีหนึ่งสองสามโอเคสามสาม อ่าโอเคครับได้มาสามอันแล้ว แล้วเราก็มาคราฟกันเลยดีกว่า ชิปได้ถังเพิ่มมาอีกใบหนึ่ง แล้วก็ไปตักน้ำซะ อืม เราต้องขึ้นไปข้างบนนะผมอยากจะทำน้ำตกนะครับชิป เอ่อตรงนี้ ชิป ชิปชิปชิปเฮ้เฮ้ นี่ตรงนี้แหละคือแหล่งน้ำตกของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะขุดแอ่งตรงนี้สักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ ให้เหมือนว่ามีช่องน้ำอะไรอย่างนี้นะ ให้ความรู้สึกว่าเหมือนมีช่องน้ำ เออนี่แหละ สวยเลย แล้วก็วางน้ำไปนะครับ อีกถังหนึ่งชิป อืม ยังไม่เป็นน้ำ infinity นะ ผมลืมวางให้มันเป็นคู่กันนะครับมันจะเป็นน้ำ infinity ไม่เป็นไรจำไม่ได้นะผมลืมคนเรามันก็ต้องมักจะมีเรื่องที่ลืมกันบ้าง นะ โดดขึ้นมาโดดขึ้นมาไม่ถึง เอ้าหวัดดีเจ้าหมูอืมอย่ามายุ่งเจ้ามนุษย์ไปไกลๆต้นเตนซะ เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ โอเคได้น้ำ infinity อย่างวะเนี่ย โอเคได้ละ เอาละทีนี้แล้วก็ น้ำตกกำลังรอท่านอยู่ ไปวะเนี่ยมันจะลงบนหัวบ้านผมปะวะเนี่ย เห็นแล้วเสียวเหลือเกิน ไม่เป็นน้ำ infinity เหรอถามจริง อ่ะอย่างนี้ได้ไหม เฮ้ย ถามจริงไม่ได้เลยนี่ ต้องได้สิ อู้ลงไปด้านล่างแล้วโอเค ไม่โดนเรานะ เดี๋ยวนะ ขอตักเพิ่มอีกอีกนะฮะ อู้น้ำตกถือว่าสวยนะเนี่ย แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ยเอาจริง นะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลยเนี่ยน้ำตกโอ้ยหาทางขึ้นก่อนแม่งเอ้ย ขึ้นยากขึ้นเย็นจริง เรามาวางน้ำกันเลยดีกว่า แบบนี้ได้ไหมเนี่ย อืมอืม โอเคน้ำตกก็ลงไปด้านล่างแล้วรู้สึกว่าจะเป็นน้ำตกที่สองทางนะ มันไม่เฟี้ยวอ่ะ แบบนี้เฟี้ยวกว่าเยอะ อืมแบบนี้ก็ขยายใหญ่ขึ้นไหม ไม่นะ ผมว่าผมทำน้ำ Infinity ก่อนดีกว่า โอเคตักโอเคได้แล้ว Infinity ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ละไม่ Infinity ละน้ำระยำจริงๆ ตักไม่ได้แล้วตรงนี้โอ้ย อย่างนี้ได้อยู่แล้วมั้ง ตักไม่ได้เลยเว้ย ผมต้องทำก่อนว่ะเพื่อนๆอันนึงนะ โอเค ปึ๊บ อย่างนี้นะ แล้วก็บล็อกสาม ต้องทำและไม่งั้น เสียเวลานะครับเสียเวลาลง โอเคครับได้ละอืม อืม อืมอัดแน่น อัดแน่นไปด้วยน้ำ ข้างบนนี้ไม่สวยแน่ อ่า แบบนี้ไปก่อน ต่อท่อน้ำให้เขา เออเนี่ยต่อช่องน้ำให้มันใหญ่ขึ้น อ้วตกแม่งเลย <laughs> จะได้ยังตรงนี้ วางตรงนี้ได้อยู่ อืมวางตรงนี้ไม่ได้เว้ย ตรงนี้ได้อยู่ ไหลลงไปเต็มช่องแน่ผมบอกเลย อ่า ต้องข้างบนดีกว่า มันจะได้ดูดีขึ้นมาสักหน่อยนะ แต่ก็รู้สึกแปลกๆนะรู้สึกแปลกๆรู้สึกแปลกๆกับระบบน้ำเล็กน้อย อ่าตรงนี้ อืมได้ปะเนี่ย โอ้ น้ำขึ้นสูงมากตรงนี้อือหือเป็นแอ่งๆเลยนะตรงนี้ อะไรกันนี่ น้ำเต็มเต็มระบบเต็มกราฟนะครับจังหวะนี้ เอาว่ะ ขึ้นไปขึ้นไป ปาบเข้าให้ อือหื น้ำเต็มระบบเต็มกราฟไหลลงแบบเต็มที่ จะเป็นยังไงนี่ ว้าว สวยงาม แต่เรายังไม่พอใจนะผมผมต้องการที่จะ เอาดินเข้าไปเสริมอีกเนี่ย โอเคเสริมแบบว่าให้มันยืดออกมาอะไรเงี้ย อาจจะเป็นตัวช่วยในการแบบว่าเพิ่มอะไรที่มันสวยงามขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องหาดินเพิ่ม น้ำตกในยามค่ำคืนนี่มันสวยงามจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยดูดิเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูนะครับ สวยงามจริงบ้านเรา เอาละผมมีแผนแล้วนะครับก็คือผมจะทำ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า ที่มันยืดออกมานะครับแป๊บนึงนะ ยืดออกมาสักประมาณนี้ โอเคอย่างนี้นะ โอ้ยโอเคเหยียบขึ้นไป นะครับแต่ว่าผมก็ต้องรอให้ ว่าแม่งเอ้ยตกอีก ทำไมท็อปตกนี่ต้องรอให้ให้หญ้ามันขึ้นก่อนอะ ต้องรอครับ หวังว่ามันจะขึ้นนะผม ขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นเราก็ต้องตักน้ำไม่น่าขึ้นนะ มันมีอะไรที่มันเร่งที่ทำให้มันหญ้ามันขึ้นไวบ้างวะเนี่ย ฮะ ช่วยเร่งช่วยอะไรเงี้ยมีไหม อยากให้มันเป็นป่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นไอ้เนี่ยนะครับ ไม่น่าจะได้วะ อืม อุ้ยมันต้องมีน้ำนะครับมีน้ำใต้ล่างดิน น่าเสียดายนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะฮะ ไม่รู้ว่าขึ้นเปล่านะ อยากให้ขึ้นมากๆเลยอะ อยากให้ขึ้นจริงๆนะครับ อืม อยากจะหยอด อยากจะหยอดไอ้นี่ลงไปนะครับอือหือ เฮ้ยได้อยู่เนี่ย อะไรเนี่ยพวกสาหร่ายน้ำเหรอเนี่ย เอ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยได้อยู่เนี่ยสาหร่าย ตะไคร่น้ำเออนี่ไง เราได้ตะไคร่น้ำนะครับเพื่อนๆเอาเรื่องว่ะ เอาว่ะ สวย ผมว่าทีนี้แล้วก็ <laughs> สวยละหมดนะผมหมดเกลี้ยง เอาเว้ยดู ในน้ำตกนะฮะมีตะไคร่ มีสาหร่าย <laughs> เอา เอา แล้วทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ดิ แสดงว่าไม่ชอบสินะ แม่งเอ้ยอะไรมาทำลายวัตถุตรงนี้เนี่ยปลาหมึกใช่ไหมเนี่ยระยำจริง โอ้สวยงามจริงๆอืมสวยป่ะ พอแคปรูปแล้วนี่สวยงามจริงนะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ตอนนี้คือผมก็ทำอะไรไปเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษอะไรนะครับผมก็สร้างบ้านนะครับเรื่อยๆไปเปื่อยๆอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ก็นะผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอืม แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะมาดูครับว่าผมจะทำอะไรนะฮะแล้วก็จะถูกใจเพื่อนๆไหมนะครับ ก็สามารถพูดคุยแล้วก็สามารถบอกได้เลยนะว่าอยากให้ผมทำอะไรนะฮะเออ ตอนนี้ก็เป็นบ้านที่แบบว่าเริ่มขยายขึ้นมาแล้วก็มีอะไรที่แบบว่าน่าตื่นตาตื่นใจขึ้นมาแล้วนะครับผมเอ้ยเป็นไง ตอนนี้นะครับก็มาดูครับว่า ครั้งหน้านะผมผมอาจจะสร้างแปลงผักเนาะเราไม่รู้ว่าผมจะสร้างตรงไหนนะครับอาจจะเป็นในส่วนของฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันบังภูมิทัศน์เกินไปผมอาจจะสร้างฝั่งนู้นนะฮะนี่นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นนี่นะฮะอาจจะสร้างปางไอ้ปางผักอะไรวะ <laughs> แปลงผักกลางน้ำนะผมตรงนี้นะเออก็เดี๋ยวมาเจอกันดีกว่านะผมสำหรับวันนี้นะฮะขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะฮะบ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันนะจ๊ะ